แข็งแรงครับตัวเนี้ย ทีนี้เราก็ดึงขึ้นมาคล้องกับไอตัวช่วงนั้นได้เลย
อ๋อ
ไม่มีปัญหา คือมันไม่ติดอะไรเลย
ไอ้ข้อนี่มันจะ หลุดง่ายไหมเนี่ยเหมือนกับT40ไหมเนี่ย
ยากกว่า
ยากกว่าใช่ไหม
ใช่ว่าข้อเกี่ยวมันเยอะกว่า
เกี่ยวหรือเปล่าเลยใช่ไหม
ใช่ ต่อถัง
แล้วก็เรดาร์ข้างล่าง
ใช่ ตัวนี้ก็เป็น ก็คือเขาจะทำ
ก็คือ
ก้าวหน้าไปเลย
อ่ะผมอัพขึ้นไปแล้ว
อัปเดตเลยอัพได้เลย
ผมจะเอาตัว T50 ไว้แล้วไปบิน T40 เนี่ยที่บ้านไง
อ๋อ
จะเอาตัวนั้นบินเราต้องดาวน์ลง
ก็ ไม่ต้องดาวถ้าเกิดเราไอ้แบตของแบต40ก็คือล็อกชั้นแรกแล้วก็บินชั้นสอง เด่นเลยก็คือ แก้ปัญหาเขาเรียกว่าแขนล็อกแขน
ยังว่าอยู่
แต่มันถอดแขนเนี่ย
ใช่
สายหลุด เคยไหม
อืม
แล้วก็ antenna จากอยู่ที่แขนนะจะย้ายไปอยู่ข้างหลัง
อืมและไอตัวข้างหน้าโดดๆนะ
คือ RTK antenna เหมือนกันก็คือรองรับสีเสาเลย
อ๋อสีเสาเลย
ก็คือไป2 กิโล3 กิโลยังไงก็ไม่หลุด
ไม่แล้วนี่จะจับ T40 ไหมเนี่ย
<laughs> อย่าขำอย่างนั้น ลืมไม่ได้นะลูกรักเนี่ย
เอ อยังว่าอยู่เนี่ย
แขนนี้มัน
ใหญ่กว่าใช่ไหม
หนากว่าหนากว่าด้วยใช่
หนากว่าด้วยใช่ไหม